วันนี้มาเที่ยววัดไทรที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ วัดนี้มายากหน่อยนะครับ ถ้าไม่มี จี พี เอส เพราะถนนแคบมากแล้วก็วกไปเวียนมา แต่ว่าดูสิครับ unseen จริงๆเลย เพราะว่ากำแพงนะครับ วัดเหลือแต่กำแพงแล้วก็มีต้นไทรนะครับปกคลุมอยู่เหมือนกับต้นไทรเป็นตัวยึดกำแพงเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ข้างในมีหลวงพ่อวัดไทรนะครับ หลังคาก็ไม่มีแล้ว แต่ดูแล้วประทับใจจริงๆครับ วันนี้ที่องค์หลวงพ่อก็มีนกมาขอเกาะ ดูแล้วก็ล่มลื่นจริงๆครับ